สวัสดีค่ะ ชื่ออารยาสุรธัชเศรษฐกุลค่ะ หรือชื่อเล่นชื่อเปิ้ล รหัส ห้าเจ็ด ค่ะ สาขาการตลาด ตอนนี้ทำธุรกิจชื่อว่าจ้อปูไส้ทะลักเจ้าแรกใน TikTok ค่ะ จุดเปลี่ยนที่ทำให้รู้จักคนรู้จักจ้อปูไส้ทะลักมากขึ้นก็คือ TikTok ค่ะ เราเริ่มลุยตลาดออนไลน์เพื่อให้คนรู้ว่าเนี่ยคืออาหารทะเลจากที่บ้านเรา แล้วก็สื่อออกไปให้เป็นไวรัลค่ะ แล้วก็เลยเกิดเป็นไวรัลทั่วเลย ได้นำสิ่งที่ใช้มาปรับทุกอย่างเลยค่ะ เหมือนการตลาดทำให้เราเป็นแม่ค้าในฉบับที่ดีขึ้นนะคะ เหมือนทุกอย่างก็จะเป็นระบบมากขึ้น แล้วก็มีการมีการทำให้มันเหมือนเอาเอาที่อาจารย์สอนนะคะมาปรับใช้ให้เราแบบเติบโตมากขึ้น แล้วก็มีการวัดผลได้ชัดเจนว่าเออเรา success ตรงไหนหรือตรงไหนที่เราไม่ดีก็แก้ไขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วที่เอามาได้ใช้มากขึ้นก็คือวิชาในส่วนของการตลาด ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ในเรื่องของบัญชีการตั้งราคา หรือว่าการได้ฟังจากอาจารย์ที่เคยมีประสบการณ์ในเรื่องของการทำธุรกิจที่มาเล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้นำมาประยุกต์ใช้ทุกอย่างเลย เพราะว่าเราเหมือนเวลาเราเจอปัญหาอะไรมาเงี้ยเราก็อ๋อมันเป็นคล้ายๆในบทเรียนนี้เลยนะ ก็เอาหยิบเข้ามาประยุกต์ใช้ดูหลายๆอย่างก็ใช้ได้จริงในชีวิตที่เราทำธุรกิจค่ะ ถ้าอยากให้เสริมอะไรก็คืออยากให้ทางมหาลัยเหมือนดูเทรนนะคะว่าอะไรที่กำลังมาอะไรเงี้ยแล้วก็เอามา teach น้องๆเยอะๆเพราะเปิ้ลรู้สึกว่าเมื่อไหร่ถ้าน้องได้เรียนอะไรที่มัน advance ก้าวขึ้นไปกว่าคนอื่นเขาก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ก็เคล็ดลับสำคัญเลยก็คือความสม่ำเสมอค่ะ แล้วก็ความอดทน คือไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่มันมีความยากแล้วก็มีอุปสรรคเสมอ อยู่ที่ว่าเราจะแก้ไขแล้วก็ไปต่อมันได้แค่ไหน ถ้าเราพยายามมาครั้งที่ร้อย ร้อยหนึ่งครั้งที่ร้อยเราเลิกทำความสำเร็จมันอาจจะอยู่ครั้งที่ร้อยหนึ่งก็ได้ ถ้าเราหยุดก่อนมันก็จะไม่ไปถึงที่เราตั้งเป้าไว้ค่ะ คุยกับตัวเองค่ะ ว่าเออที่ผ่านมาเราเราทำอะไรทำไมมันถึงไม่เป็นไปตามเป้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น แล้วเสร็จแล้วก็มา recheck อีกทีหนึ่งว่าอ๋อเราอาจจะพลาดตรงนี้หรือเราจะต้องเพิ่มตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือสถานการณ์ปัจจัยภายนอกที่เราคุมไม่ได้ มันเกิดจากอะไร แล้วเราจะเสริมอะไรเข้าไปแก้ ก็อยากให้กำลังใจทุกคนเลยนะคะที่มีความฝันเปิ้ลรู้สึกว่า ทุกคนมีความฝันแต่สิ่งที่ติดอยู่คือแค่ไม่กล้าลงมือทำอยากให้ลองลงมือทำดูก่อนแล้วก็พยายามมันให้เต็มที่ค่ะเต็มที่คือต้องสม่ำเสมอต้องอดทนพยายามเดี๋ยววันหนึ่งมันจะผลลัพธ์มันก็จะตอบแทนเราเอง ก็ติดตามเปิ้ลได้ที่เพจกับข้าวกับปูนะคะทาง Facebook หรือว่าใน TikTok กับข้าวกับปูค่ะใน ไอ จี ก็กับข้าวกับปู ค่ะก็ติดตามทางนั้นได้เลยเพราะว่าเปิ้ลก็จะทำเล่าเรื่อง story เปิ้ลผ่านในทางร้านอยู่แล้วค่ะ